ดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคนเนาะ วันนี้นี่กะมาขุดเอามันต้นอยู่เถียงเหนือนะพี่น้อง นี่มันที่ทางหลังนี่มันอันนะที่เฮาปลูกเนาะพี่น้อง เฮาก่นอยู่นาใต้แล้วเฮาจั่งสิมาก่นอยู่นี่เนาะ ตอนนี้นิกยังถ่าแม่เนาะ เพิ่นยังบ่ทันมา เฮาบ่ฮู้ว่ากกใดเนาะ เพราะว่ากกมันคือกันเลยพี่น้อง คือกับมันอันนี้เลย อยู่พี้นะ อยู่เถียงเหนือนะ มีแต่กกใหญ่ๆ แล้วก็สูงอีกเด้อพี่น้อง กกมันนะ แล้วก็หัวมันก็คือสิใหญ่แน่ ก่นก็ง่ายเนาะ เพราะว่าเป็นควายตูนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิขุดมันต้นเมือนึ่งกินเนาะพี่ เมือนึ่งเมือเชื่อมกินเนาะ อยู่เถียงเหนือเนาะ งัวก็เริ่มกำลังหลั่งมาหลั่งเมือแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิถ่าแม่มาจั่งสิขุดเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง มันก็ต่างกันแต่หัวเนาะ หัวมันสิเป็นอันน่ะ กาบมันสิหนากว่าเนาะ มันต้นกับมันอันนี้ นี่เนาะพี่น้อง งัวก็ลงมาแหละ จักงัวเจ้าของงัวผู้คนอื่นนำเนาะ นี่เนาะ มันอยู่พี้นะ กกใหญ่กกยาวอีกเด้อพี่น้อง ปีแล้วนี่ยังว่าอันน่ะ ไก่งวงมันไก่ลายเนาะ มันมาหากิน กินจนเบิดมันในนี่นะ กกใหญ่กกสูงเนาะนี่ โอ้ บ่สูงๆ เลย จักตัวใดกกมันต้น มันจะคือกันเลยนะพี่น้องเอ้ย มันจะคือกันกับมันอันนี้ มันสำปะหลัง คนไทยฮ้องมันสำปะหลังหมดเนาะ เดี๋ยวถ่าแม่มาเนาะ เออ น่าสิเป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งก่อน อันนี้นี่ก็ มันจนแตกอันนี้เลยเนาะพี่น้อง ไปใต้จากก้นเลย ขาก้นตัวนั้นแหละ อันนี้จักสิว่าย่างจักมื้อเนาะ ยังเป็นถีบอยู่จัง มาก้นซุมนี้เนาะพี่น้อง มานี่ นี่ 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 สูงอะไรเลยพี่น้อง อยู่พี้ นี่มันต้นน่าสิเป็นกกนี่นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นฮอยมันขุดใหม่ๆ นี่ เห็นฮอยขุดแต่กี้นี่แม่เพิ่นเคยเอาไปนึ่งเลยเทื่อหนึ่ง จั่งใดเฮาสิขุดให้เบิ่งเนาะ ให้แม่มาก่อนเนาะพี่น้อง ยังถ่าถามแม่ก่อน มันอันนี้ก็บ่ได้หลายดอกเนาะ นี่ก็เฮ็ดเป็นควายตูนแบบนี้นะพี่น้อง งัวควายหากินหญ้าเนาะ หญ้าเขาบ่มีดอกงามนี่ แต่เฟือง ว่าไหมจ้า
ขุดมันต้นกันพี่น้องเอ้ย
เอาเมือเฮ็ดเชื่อมมันบ่แม่ มัน
เชื่อม เฮ็ดมันเชื่อม
งัวแล้วนี่ นี่เขานี่ นี่ นี่
ใครแต่ว่าหักก็หักจำอยู่ <laughs> หักลง กกเดียวนี่แม่
มันสิได้จักหัว มันเบิดแล้วเด้ แทนนะขุดเอาแล้วมีเหง้าเดียวนี่แหละ
ปลูกแต่
แม่นมันเหง้าเก่าบ่นี่
เออ
เหง้าเก่าได้คนจนตายเบิด จนข่อยปลูกใหม่เนาะ
ป้า ไปฟ้าได้หยังไปฟ้า
โอ้ย ได้หัวได้น้อยหนึ่ง เบิดแล้วนี่เอ้ย
ว้าว นี่ทางพี้เด้พี้
ทางนั้นแม่ขุด
ไปไป
ขุดว่า
จ้าเอ๋
โอ้ย มันเบิด มันตัดมัด
นี่เนาะ มันต้นกาบมันก็สิหนาๆ เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ละเขาฮ้องมันหยังซะนี่ นี่หัวใหญ่
มันหยัง มันหานาที
ซื้อกะทิมาใส่กล่องหนึ่ง
ซื้อ
ปั่น
มันเสื่อมได้
ใส่กับกะทิ น้ำตาล
มันก็บ่ได้ซื้อเอา
ขูดมะพร้าวใส่บัดนี้
เอ้า บ่จักกะทิจักมะพร้าว
บ่แล้ว มะพร้าวใส่อันนั้น บัดเอามาตัดเด้ ใส่
มันเสื่อมให้สิไปเฮ็ด
เฮ็ดได้ซะแม่
นึ่งแล้วก็มาเสื่อมใส่กับน้ำตาลนั่นแหละ
เออ จะเฮ็ดแบบนั้น มันก็ได้ว่าสิเฮ็ดแบบเฮาปั่นอันนั้นแต่กี้
โอ้ย น่าสุก
แล้วก็เฮ็ดนะ สุกไวสุกไวเด้ เขาเฮ็ดคือน่าสุกแท้
จากเขาเฮ็ดบ่เป็น
แค่เขาก็ใส่อันนั้น แล้วก็ใส่ซึ่ง คราวเดียวหนึ่งเนาะ บัดนึ่งก็บ่ได้เฮิงเนาะ มันน่ะเนาะ นึ่งผัดมาไปเฮ็ดแน่น่ะ ผัดนานสุกนะแม่
นึ่งผงมัน มันถือซื่อๆ ก็
ไปพ่อ กินหยัง เออ เห็น กัดได้ แซ่บบ่ลอย ลอย แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
กินหยัง นี่ ได้จักหัวนี่ สามหัว สี่หัวหน่อย นี่ใหญ่แต่หัวนี่แม่ หากบ่ยาวเนาะ เจ้าสับมันดีแม่ เจ้าบ่สับบางเหงา
มันนี่ เหงานั่นแหละ มันบ่ได้หัว มันบ่ได้ยาว หมดเลย
นี่ข้างลุ่ม
ข้างพี่แม่ ให้เบิ่งข้าง
ลุ่มก็บ่มีนะ ขุดเอาเลย
เบิ่งดู กินสิเด้อ
มีเหงาเดียวนี่แล้วปะ
ปลูกต้นข้างหลังตายนี่ได้คนได้หาปลูก
มันดินบ่งาม มันตาย
นี่เอานี่เสียบลงคือปลูกมันไหนนี่บ่
มีนี่
อันนี้ดิ
หัวบ่ใหญ่
นี่ค่ะ หัวบ่ใหญ่
สิเละมันจะหัวใหญ่
<laughs> เห็นเนี่ย
นี่ข้างนี่เฮ้ย นี่ข้างนี้เลย
อุ้ย ถุงยางเขาบ่ได้เอามา
เออ ที่ไหน หัวขึ้นเบิดเลย
ขุดแล้วเด้นี่
นี่สับ
ขุดแล้วสุกก่อนนี่
เหงาเดียว โอ้ มีหลายหัวดูเนาะ ก็คือมันอันนี้แหละนั่นน่ะ ซับอีกแล้วแม่ เอาตัวนี้ก็มีได้นี่ หางนี่ก็มีได้
ผู้อยู่นะเฮ้ย
อยู่เทิงอันนี้นะ เอาแล้วนี่นั่น
เอาแล้วบ่นี่
กระสอบ สิได้เพิ่นตก
โอ้โห
บาดบีบไปเลยนะแม่ โอ้ย ซับไปเลย
มันโกงออกมาหน่อย
บอกก็ง่ายอยู่ดอกนั้น
เป็นพวก
เบิดละ
มันโป่งมันเนาะ เขาบ่เห็น ไปมันก็ยัง
มันก็แม่น
เฮ้ย เมือเด้อ เมือเด้อ เฮ้ย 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 ไปสรุปเมือลูก
นี่เนาะ
เมือเด้อ
มันต้น
พอละซั่นกันเนาะ
ก็นั่นมันปลูกมันตาย นั่นแหละ
อือหือ
มันละบ่เห็นกินเบิด
กินเบิดบ่จักเลยนี่ พูดตรงดูตรงนี้
อือหือ โอ้โห
นี่ นี่ เฮ้ย
งอกมางอกฮะ
นี่ไง
พอแหละเนาะ ได้หลายหัวเติบพี่น้อง
นี่มันเบิ่งเอานี่ นี่
มาเก็บผักเนาะพี่น้อง วันนี้เมือกิน เก็บผักซีเมือกินก่อนเนาะ หมากโพดคือนานเป็นแถวเนาะปีนี้เนาะ ทางหน้าแม่นยาสูบเนาะพี่น้อง ผักซีก็มีเนาะนี่นะ ผุยกกหมากเล่นเนาะ อันนี้หลายอีหลีนี่ มะเขือเครือนี่ หลายอีหลีเนาะ
งัวตัวใด ยังนั่นจะบ่ ยังค่อยเที่ยวอยู่บ่
<laughs>
จิ้ม จิ้มแล้วใส่พุ้นบ่
โอ้ย
ใส่แกบห้องเลย เอาพุ้นใส่แบบ
ไปเอาหน่อยแม่ เอาไหนเด้อ หอมป้อมนะแม่
เอาเลยแม่เลย
เออ เก็บผักซี
โอ้ย ผักซีคือจะตายแหละ
คือจะเฮียงน้อย
เอาบ่สะ เอาอยู่ โอ้ ผักนี่งามเลย หอมป้อม หอมบัว
มาแกงก็เป็นเลย
ไม่ใส่ หมากเดียว
มันแกงใบคั่วเลย
มันคือเป็นอันนั้นปะ
แกงขี้ได้ใบคั่วใส่ผงใส่ผงฮะก็มาใส่
ที่แล้วเจ้าได้กินหมากกะโพดขึ้นอันใหญ่แท้สะ
โอ้ย ฮะกะปลูก
ป้า ฮะกะปลูกบ่นี่นะ
มันใหญ่
เอาหอมป้อมก่อนนะพี่น้อง ต่อเอ้ย ต่อ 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 เห็นยังนะ ต่อ ต่อนะ ต่อกินข้าวเลยต่อนะ หมากโป๊ะหมากเหล่นคือลายแท้ จะหว่านบ่ มันเกิดเอง แต่ก็ดำนาดำไฮ่ใส่แล้วยังเกิดอยู่เนาะ เด้ผักซีบ่ยังไงบ่ เด้ เอาตัวนี้เอาอยู่บ่
ยุ้มเอาโลด
เอาโลดแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เหลือง เออ
ต้นไหนต้นนี้น่ะมันเน่า
งาม งามจักแนวใด นี่เนาะ เอาแต่หอมป้อมกับผักซี โอ้ย ต่อ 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 เห็นยังเด้
อ้าว ก็ให้บอกคุณผู้ชมมึงทราบเรื่องนี้ค่อยบอกเบ่งเลย
<laughs> ยากะสิเมือ เขาเมือบาดเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเมือเฮือนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกเนาะ ไปไป ไปไป ยาสูบเนาะนี่เนาะพี่น้อง ปลูกยานำของพ่อใหญ่เนาะ สบายดีพี่น้อง นี่เฮาสิมาเฮ็ดแกง เฮ็ดแนวกินแลงเนาะพี่น้องนี่เนาะ ได้ไข่มดแดงมาเนาะพี่น้อง นี่ไข่มดแดงมันกะมีไข่ตึงเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิมาก้อยไข่มดแดงแล้วกะสิขั่วใส่ไข่นำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มันบ่ได้หลากหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวสิขั่วใส่ไข่แล้วก็อันนี้นำเนาะ ไข่สองหน่วย เดี๋ยวนี้สิขั่วใส่กับไข่มดแดงเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นไปถางมื้อนี้เนาะ ได้บ่หลายปานใด เพราะว่าหากะไปตอนแลง ตอนเว็น กลางเว็นกะกลมันเนาะ มันยากเลย เพิ่นบ่ได้ไปหาเลาะไกลนะ เลาะแถวใกล้ๆ นี่เนาะ แถวข้างนาเจ้าของ นี่สิตีไข่ก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้อง กินแหกปี ปีแล้วนี่นะ แทบบ่ได้กินเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ได้กินอยู่กะหน่อยเดียว ได้กินแต่ลีบมัน เพราะว่าไข่มันบ่มีนะ ปีแล้วมันอึด สิปรุงก่อนเนาะ ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่งนี่ พอ สิใส่เป็นน้ำปลาอันนี้เนาะ เกลือก็เม็ดใหญ่โพด เผื่อมันสิละลาย อันนี้ แล้วก็สิซอยหอมเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเอาหอมก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้สิแบ่งเอาก่อนเนาะ ลงใส่บ่หลายดอก เพราะว่าเฮาสิอันนั้นนำ สิขั่วสิก้อยกินนำเนาะ นี่ ไว้ก้อยเนาะพี่น้อง
มันมีผักสดมาแล้วเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งผักกระโดนน้ำ
เอาหอมมาใส่ก่อน
กระโดนน้ำมาห่อ
ล้างหอมก่อนเนาะ นี่ตัวสิก้อย เดี๋ยวใส่หอมเนาะพี่น้อง ตัวนี้เฮาสิเอาไว้ก้อยเนาะ เฮ็ดสองอย่างเนาะ อันนี้ขั่วใส่ไข่
ผักเทียบก็ใส่เข้าไป
ใส่หอมอันนี้แล้วพอ
เนี่ยมันหอม
ไข่มดแดงกิน อะหยังแม่ กินครั้งแรกเลย
ไม้ปี
ไม้ปี มันไข่นี่นะพี่น้อง มันมีไข่ตื่น ไข่ใหญ่เลย ปกตินะเดือนใดมันไข่นะแม่
ก็ไข่แต่เดียวนี่แหละ
นี่พี่น้อง นี่เนาะ ไข่สองหน่วย ไข่มดแดงเน้นๆเลย เดี๋ยวเฮาสิมาข้างหม้อก่อนเนาะ ใส่น้ำมันลงไป
อ้าว คือบ่ได้มาบัดนี้นะ
น้ำมันกะเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้เลย
บ่แม่นบ่ได้ แบบเตือนซื่อๆ อุ้ย เด็กกดใหม่ กดใหม่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวสิเอาลงเลยนะพี่น้อง
น้ำมันบ่ได้ฮ้อนแฮง
ย่านแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง บ่ย่านไข่มดแดงแตกใส่ งามอีหลี
น้ำมันแตกกะว่าเนี่ย
เป็นตากินอีหลี หิวเลย ไข่มดแดงขั่วใส่ไข่นะพี่น้อง
ไข่กับไข่
มีแต่ไข่
ไข่
เมนูไข่เนาะมื้อนี้
ไข่ไก่กับไข่มดแดงบ่ บ่มีหยังกินแลง
หากิน
นี่เด้ ไข่มดแดงนี่เด้ มีทั้งก้อย โอ้ย มีทั้ง
มันแตกนะแม่ อีแม่ระวังเด้อ
เอานี่ ไข่ เอานี่อุ้มไว้นี่
ต้องงุ้มบ่แม่
มันจังบ่อันพงอันนั้น อันแรกของแนวบ่อันนั้น
บ่ปีนบ่ซะ
มันแล้วพูดแล้วเฮ้ย
งุ้มยังงุ้มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบัดได้สุกเฮาสิให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง มันหัวบ่เป็นแผ่น โอ้ย น้ำมันบ่หลายเนาะแม่ มันติดๆหม้อแล้วก็น้ำเผ็ดมันตาม น้ำมันมันบ่หลายนะ น้ำมันพอดีเบิดเลย บ่เป็นทอดไข่พี่น้อง เป็นขั่วไข่ เป็นหมุนไป
มันไข่น้อย
นี่แหละอะไรเนาะพี่น้อง ขั่วไข่เฮาจนหมุน มันอันนั้นเนาะ มันแห้ง มันติด น้ำมันบ่ได้หลาย มันเลยบ่ผุบ่ฟูฮะ แม่นะ โดย อีแล้วอยาก เบิ่งว่าอีแม่ให้ โอ้ สอนี่ สอน้องคนน้อย นี่ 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 เพิ่นอยากกินข้าวได้นี่ได้ เบิ่งแม่ เอาให้ ไปไผอยากกินข้าว นี่ ตัวนี้สิสุกนะพี่น้อง เออ จะพาลูก จะพา ได้กิน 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 นี่พี่น้อง น่ะ ถูจ้า โอ้ กีบเจ้าเหี่ยวใส่เลย
บ่เห็นเด้อ เนี่ย สามมือ
จักคือว่าคือเหรอ ไม่ให้ ไม่ให้ นี่เบิ่งซอรี่พี่น้อง นี่ได้เรียบร้อยนะพี่น้อง สองอย่างแนวกินเฮามื้อนี้ ปลายฟ้า น้องปลายฟ้าก็ซอสอ
ออกมาเด้อ แอวมาเด้อ
อยากกินข้าวแล้วหานะ แม่ แม่ป้อน แม่ป้อน หยุด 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 นั่งลง
สิป้อนนี่เด้อ
เด้ เด้ อีแม่สิป้อนแล้วนี่ เน่ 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 ขยากเลย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแล้วพี่น้อง
เบิ่ง แม่ป้อนเบิ่ง
กินข้าวนำกันเลย ของตวด ตัวนี้ให้ตวด เราจะกินข้าวหุงนำตวด
มาพี่น้องมาเด้อ กินข้าวเด้อ เออ กัดมือพอแค่ซองเล่มนั่น กินแต่บ่ได้หยังทำว่ะ แบบกลืนเลย